สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อาจารย์ต่ายค่ะ เอาเคสรีวิวลบคิ้วมาให้ดูอีกหนึ่งเคสค่ะสำหรับเคสวันนี้ภาพ before ด้านบนนะคะ ลูกค้าสักทับสี skin มาที่บริเวณหัวคิ้วกับหางคิ้วนะคะ แล้วลูกค้าก็ไปเลเซอร์ซ้ำมาอีกนะคะ คือลูกค้าพยายามจะเอาสี skin ออก แต่ก็คือไปเลือกวิธีการเลเซอร์มาก่อนนะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่ได้คือ สี skin ไม่ออกค่ะ และที่สำคัญยิ่งทำให้สี skin เนี่ยดูแน่นดูแข็ง แล้วก็กระจายกว้างขึ้นกว่าเดิมนะคะ ลูกค้าไปเลเซอร์แบบเป็นสิบรอบเลย รู้สึกว่าไม่ใช่แล้ว ก็เลยตัดสินใจค่ะ ที่จะค้นหา Google แล้วก็ search มาเจออาจารย์ต่าย แล้วก็วันนี้ค่ะมาให้อาจารย์ต่ายลบด้วย Rejuvi เพียงหนึ่งครั้งนะคะ ภาพล่างนี้ค่ะ หลังจากลบประมาณสิบกว่าวันนะคะ ลูกค้าสะเก็ดเริ่มหลุด ฝั่งนี้กำลังหลุดนะคะ ฝั่งนู้นหลุดหมดแล้วนะคะ จะเห็นว่าสี skin ที่เขียวเขียวเหลืองเหลืองดำดำนะคะ จางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ บริเวณหัวคิ้วฝั่งนู้นเนี่ยคือเห็นชัดเลยว่าจางลงเยอะมากนะคะ ส่วนหางคิ้วเนี่ยแทบมองไม่เห็นแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็กำลังลอกเหลืออีกนิดเดียวนะคะ แต่สีจางลงเห็นชัดเลยว่าสีจางลงลูกค้า happy นะคะ ก็จะให้ความรู้อย่างนี้สำหรับเคสที่เป็นสี skin สีเหลืองๆนี่แหละเขาเรียกสี skin นะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าเนี่ยไปสักทับมาแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่อยากจะเอาออกนะคะ วิธีการที่จะเอาสี skin ออกได้นั้นนะคะ อาจารย์แนะนำเป็นน้ำยาลบเท่านั้น การลบด้วยเลเซอร์ไม่สามารถทำลายสี skin ได้นะคะ อันนี้อาจารย์พูดจากประสบการณ์ตรงเลยนะคะ เพราะว่าเคสที่เป็นสี skin แล้วไปเลเซอร์ ซ้ำมาอีก หลายเคสเป็นแบบด้านบนนี้เลยนะคะ คือสี skin ไม่ออกกระจายแล้วก็แข็งกว่าเดิมนะคะ ยิ่งทำให้การที่จะเอาออกเนี่ยยากขึ้นนะคะ ฉะนั้นถ้ารู้ตัวว่าเราโดนสี skin ทับมา แล้วไม่โอเคมันเหลืองๆด่างๆ อยากจะเอาออกนะคะ แนะนำว่าให้มาเอาออกด้วยน้ำยาเท่านั้น โดยเฉพาะถ้าเป็น Rejuvi จะออกได้ดีที่สุดแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ อย่างเคสเนี้ยน่าจะลบสักอีกหนึ่งรอบน่าจะโอเคแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อาจารย์ต่ายเอาเคสรีวิวลบคิ้วด้วย Rejuvi มาให้ดูอีกหนึ่งเคสนะคะสำหรับเคสวันนี้ค่ะ ภาพ before ลูกค้าสักคิ้วมาจากร้านอื่นนะคะ สักมาหลายรอบมาก และที่สำคัญเห็นที่หางคิ้วไหมคะ ที่เป็นวงกลมนั่นนะคะ คือลูกค้าโดนสักทับด้วยสี skin แล้วไปเลเซอร์มาอีก คือยิ่งแก้ยิ่งพัง เลเซอร์นั้นอย่างที่เคยบอกไปหลายครั้งนะคะ เลเซอร์ไม่สามารถลบสี skin ออกได้ เลเซอร์ยิงสี skin ยิ่งยิงยิ่งทำให้กระจายกว้างขึ้นกว่าเดิม เคสนี้ค่ะ โดนหลายอย่างมาทั้งสักคิ้วด้วยสีเคมีดำปี๋เลยเห็นไหมคะ แล้วก็โดน skin แล้วก็ไปเลเซอร์มาอีกนะคะ ฉะนั้นเคสนี้อาจารย์เลือกวิธีการลบทั้งคิ้วด้วย Rejuvi ลบทั้งหมดเลยตั้งแต่หัวคิ้วยันหางคิ้วรวมถึงตรงกลมๆนี้ด้วยนะคะ ภาพ after นี่ คือผ่านการลบไปแล้วหนึ่งรอบด้วย Rejuvi ภาพนี้ถ่ายตอนที่ลูกค้ากลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังลบด้วย Rejuvi หนึ่งเดือน จะเห็นว่าสีจางลงอย่างเห็นได้ชัด และที่สำคัญค่ะ ตรงวงวงตรงหางคิ้วนี่หายไปแล้วเห็นไหมคะ ไม่มีรอยกลมๆดำๆน้ำตาลน้ำตาลไม่ไหม้อีกแล้วนะคะ ลูกค้าท่านนี้ดูแลตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด อาจารย์บอกว่าหลังลบแล้วให้ดูแลห้าข้ออย่างเคร่งครัด และพอสะเก็ดหลุดแล้วให้ทายากันแดดป้องกัน ทาแป้งรองพื้นป้องกันไม่ให้ผิวไหม้ด้วย ลูกค้าทำตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ ผลออกมาจึงดีแบบนี้เห็นไหมคะว่าแผลเป็นไม่มีเลยนะคะ แล้วก็วงวงนี่หายไปแล้ว ในเคสนี้นะคะต้องมาลบอีกนะคะ เพราะว่ายังมีสีดำๆอยู่ เพราะว่าลูกค้าสักมาหลายรอบ ฉะนั้นสีมันเลยยังไม่หมด แต่มันก็จางลงเยอะเลยเห็นไหมคะ ก็เคสนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูดูในคลิปหน้านะคะ มาดูว่าตอนที่อาจารย์ต่ายแก้เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็สำหรับคนที่กำลังคิดจะแก้คิ้ว โดยเฉพาะถ้าจะไปสักคิ้วทับด้วย skin เนี่ย คิดดีๆนะคะ ถ้าทับแล้วคิดว่าจะเอาออก อย่าใช้เลเซอร์นะคะ เพราะว่าถ้าเลเซอร์จะเป็นอย่างเคสนี้นะคะ กระจาย อาจารย์เห็นมาทุกรายเลย โดน skin แล้วไปเลเซอร์กระจายทุกคนนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ฝากติดตามคลิปหน้านะคะ อาจารย์จะมาให้ดูรีวิวหลังแก้คิ้วเสร็จอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อาจารย์ต่ายเอาเคสรีวิวแก้คิ้วมาให้ดูอีกหนึ่งเคสนะคะสำหรับวันนี้เป็นเคสการลบสี skin ค่ะ ด้วยน้ำยาลบ Rejuvi นะคะ ก็ภาพ before ด้านบนนะคะ จะเห็นว่าที่หางคิ้วลูกค้านะคะ ด้านล่างจะมีสี skin ที่เป็นขาวๆด่างๆนะคะ ที่อาจารย์วงไว้เห็นไหมคะ ก็อันนั้นนะคะโชคดีว่าลูกค้าโดนสักสี skin ทับมา ไม่ไม่แน่นมากนะคะ ก็จางๆบางๆนะคะ ก็ลูกค้าบอกว่าถึงแม้จะมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าเวลาส่องกระจกมองมองกระจกแล้วรู้สึกไม่สบายใจอยากจะให้อาจารย์ช่วยเอาออกให้นะคะ ฉะนั้นอาจารย์นี่ค่ะ ภาพ after อาจารย์เลือกใช้ Rejuvi ค่ะ ลบเพียงแค่ครั้งเดียวได้ผลลัพธ์ดีขนาดนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าที่อาจารย์วงไว้นะคะ หลังลบเนี่ยรูปเนี้ยลูกค้าส่งมานะคะ ประมาณสิบกว่าวัน ก็จะเห็นว่าสี skin ที่เป็นขาวๆเนี่ยออกไปแล้วนะคะ ก็เหลือแต่รอยแดงๆจางๆนิดหน่อยนะคะ ก็ทายาสักพักหนึ่งรอยแดงก็จะหายไปแล้วก็กลับเป็นผิวปกตินะคะ ฉะนั้นเคสนี้ใช้ Rejuvi ลบสี skin ออกเพียงครั้งเดียวหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ก็ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ ถ้าเกิดว่าใครโดนสี skin ทับมันหนาๆแน่นๆก็อาจจะลบหลายครั้งหน่อย แต่ก็ออกได้อย่างแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่มีแผลเป็นอย่างแน่นอน เห็นไหมคะว่ามีแผลเป็นเลยนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าฉันโดนสีอย่างอื่นล่ะสีดำสีเคมีลบได้เช่นกันนะคะ Rejuvi เอาออกได้หมดเลยนะคะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจอยากจะลบคิ้วแก้คิ้วหรืออยากเรียนแก้คิ้วนะคะอยากได้น้ำยาลบดีๆแบบนี้ไปใช้ที่ร้านนะคะก็ทัก inbox มาได้นะคะอาจารย์เปิดสอนด้วยนะคะยังไงเจอกันกับรีวิวแบบนี้อีกนะคะในเคสหน้าสวัสดีค่ะ